น้ำหนักตัวที่เยอะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลกรัม มีผลต่อการย้ายหรือฝังตัวอ่อนไหมคะ
อืม
มีไหมคะอาจารย์
ปกติเราเราดูเป็น บี เอ็ม ไอ มากกว่าที่จะบอกว่าเป็นน้ำหนัก
ค่ะ
นะครับ เพราะบางคนที่ส่วนสูงเยอะๆ น้ำหนักอาจจะเยอะหน่อยก็ยังไม่ถือว่าผิดปกตินะครับ ถามว่ามีมีมีผลบ้าง แต่ว่าไม่ถือว่า significant อะไรมาก
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าถามว่าถ้าคนที่น้ำหนักเยอะหรือคนอ้วนอาจจะมีผลทำให้มีบุตรยากนั่นเป็นคำกล่าวทั่วๆไปเหมือนกับเราเห็นคนนี้ดูท่าทางไม่ค่อยแข็งแรง เราก็บอกเออเขาป่วยหรือเปล่า
ค่ะ
เขาอาจจะไม่ป่วยก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ เหมือนกันเหมือนกัน ถ้าเราบอกภาพรวมอย่างนั้นใช่ แต่ถ้ามาถึงเรื่องการย้ายตัวอ่อนแล้วมันอาจจะไม่ใช่ละ การย้ายตัวอ่อนเนี่ยปัจจัยที่สำคัญก็คือหนึ่งคุณภาพของตัวอ่อน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับสองคือคุณภาพของมดลูกและก็เยื่อบุโพรงมดลูก
ค่ะ
ส่วนน้ำหนักภายนอกมันเป็นปัจจัยที่ห่างมากเลยนะครับ ห่างมากเลยอย่าไปกังวลตรงนั้นครับ
อันนั้นอาจจะเป็นความเสี่ยงหลังจากตั้งครรภ์ไปแล้ว
อ่าใช่ สมมติว่าถ้าตั้งครรภ์แล้วด้วยน้ำหนักเยอะขนาดนี้มันอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนเพิ่มขึ้น
ค่ะ
นะครับ